คุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับเรียกว่า อาจารย์นะครับแล้วก็เรียกว่าวันนี้เนี่ยความยิ่งใหญ่ได้เกิดขึ้นแล้วกับการที่วันนี้อาจารย์ได้รับเรียกว่าท่านมหาคุรุมามาเป็นวิทยากรให้กับทุกท่านที่ได้รับชมในวันนี้นะฮะอาจารย์ไม่เคยได้ยินคำว่าปปัสยะมาก่อนเลยและอาจารย์พยายามหาข้อมูลใน Google มานานแล้วว่าปปัสยะนั้นแปลว่าอะไรปปัสยะนั้นแปลว่าอะไรครับท่าน
คือความหมายของตปัสยะนั้นนะฮะก็จริงๆแล้วมันคือการบำเพ็ญตบะญาณ นะก็คือการบำเพ็ญตบะของโยคี
ครับ
นะคือการปฏิบัติการ ปฏิบัติธรรมเนี่ยอย่างยิ่งยวดในศาสนาพราหมณ์ฮินดู
ครับ
นะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยสำคัญสำหรับชีวิตของผู้ที่ปฏิบัติธรรมในศาสนาพราหมณ์ฮินดู
อ๋อแล้วจริงๆแล้วถ้าเราจะเอาจำกัน กันง่ายๆว่าอะไรคือปัสยะนั้นถ้าลองบัญญัติสัก เรียง step นะครับว่าแต่ละข้อมันคืออะไรกันบ้างครับท่าน
เช่น การอดอาหาร
อันอดอาหาร
การอดอาหารนี่ก็คือตปัสยะ
อดทั้งวันเลยเหรอฮะท่าน
ชนิดหนึ่ง มันมีอดครึ่งวันอดพระอาทิตย์ตก นะหรืออดทั้งวันทั้งคืนอย่างมหาศิวราตรีเนี่ยก็อดทั้งวันทั้งคืน
อืม กี่วันฮะท่านศิวราตรีต้อง
ศิวราตรีก็วันเดียว
วันเดียว
ถ้านวราตรีก็เป็นเก้าวันสิบวัน
อดเก้าวัน
ใช่
กินอะไรครับน้ำน้ำเต้าหู้ได้ไหมครับ
ก็ก็ก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าแต่
หรือว่าหลัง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 พระอาทิตย์ตกถึงกินได้
ไม่ไม่ไม่แล้วแต่ การปฏิบัติ ของแต่ละคน
ต้องอดเก้าวันเลยเหรอ
นะตั้งแต่เก้าวันสิบวันในบางที่ก็อย่างกเนศจตุรถีเนี่ยนะฮะก็เป็น
เก้าวัน
หลายวันเลย
อ๋อ
อาทิตย์สองอาทิตย์เลย
อันนี้คือการอดอาหารในข้อที่หนึ่งนะข้อที่สองครับ
ข้อที่หนึ่งในการอดอาหารแล้วก็มี การ นั่ง อยู่กลางกองไฟ
อ๋อเรียกว่าอะไรครับ
ปัญจอัคนีตปัสยะ
ก็คืออันนี้เนี่ยเป็นการที่เอาก้อนกองไฟทั้งหมดห้าห้าห้า
อ่า
ห้าจุดใช่ไหมท่าน
คืออาจจะเป็นห้าหรือสิบ
เราเคยเห็นพิธีเหล่านี้คุ้นๆบ้างแล้วจากที่พระทุกฤาษีต่างๆเอาจากพิธีใช่ไหมท่านที่เมืองไทยเราเคยเคยเห็นกันอยู่บ้างแล้วแล้วมีอะไรกันท่านปปัสยะ
อ่าประมาณนี้ อ่า อย่างเอ่อเดินบนกองไฟ
เดินบนกองไฟเดิน
อย่างก็เป็นตปัสยะแล้วก็
เทศกาลกินเจที่เขาเดินคือเป็นการ
จะเดินลุยไฟ
ด้วย
นะเดินลุยไฟทิเบต
แล้วเดินแล้วถ้าเกิดไปเดินลุยแก้วอ่ะท่านโดยลุยใบมีด
ก็อาจจะประยุกต์ขึ้นมาในสมัยปัจจุบัน
เพื่อให้เกิด
อ่าเพื่อเพื่อแบบประยุกต์ขึ้นมาอ่า
เสริมเสริมเสริมเรื่องเสริมบารมี
อ่าเป็นลักษณะ
เสริมเสริมให้งานมันดูเขาเรียกว่าคือดูพิธีมันดูขลังขึ้น
ใช่ อ่า
แล้วมีอะไรกับท่าน
อย่างเช่นนอนถ้าเราดูในหนังนะฮะเราจะเห็น นอนกลิ้ง
กลิ้งกับ
นอนกลิ้งกับพื้น
ฮะ
นะแล้วก็ถือใบ ใบนีมหรือใบสะเดาเนี่ยในมือเนี่ยนะฮะแล้วก็กลิ้ง
ฮะ ทำไมต้องเป็นใบสะเดาใบสะเดาทำไม
เพราะว่าใบสะเดานี่จริงๆแล้วมันคือสมุนไพรชนิดหนึ่งด้วยแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของพระแม่ด้วย
ฮะ พระแม่
นะนะโดยโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้ใบนีม
กาลี
หรือนีมัมเนี่ยนะฮะก็คือก็คือใบ
อ๋อ คือสะเดาที่เรากินกับน้ำพริกตัวเดียวกันเลยเป๊ะเลยก็คือเอามาใช้พิธีตรงนั้นก็คือ
ใช่ใช่อ่าเหมือนเหมือนใช่เอามาใช้ในการทำพิธีกรรม
ก็คือเอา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 ตัวใบสะเดานี้วางกับพื้นแล้วก็คือกลิ้งไปตามใบ
เออคือคือคือถือถือเป็นกำในมือแล้วก็นอนกลิ้งกับพื้นนอนยาวๆเนี่ยนอนยาวแล้วก็กลิ้งกลิ้งม้วนม้วนม้วนตัวไป
ครับ อ๋อ อ๋อ กี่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 ครั้งหรือว่าเลยแล้วแต่
เอ่อโดยส่วนใหญ่จะจะ รอบเทวสถาน
อ๋อ
รอบเทวสถานหรือบางที่ก็อาจจะจากบ้านตนเองเนี่ยฮะกลิ้งมาจนถึงเทวสถาน
แต่ว่า อ๋อเคยเห็นเคยเห็นถ้าเป็นอย่างนี้เราคุ้นคุ้นเราคุ้นคุ้นกับพิธีเหล่านี้อยู่นะฮะแล้วต่อไปมีอะไรครับปรัชญาอีกแบบหนึ่ง
อ่าเป็นลักษณะแบบนี้ เอ่อหรือไม่ก็อาจจะใช้วิธีการเอ่อไว้ผมยาว
อ๋อ
นะเขาเรียกว่าจัตตะคือไว้ผมยาวโดยที่ไม่มีการตัด นี่ก็เป็นตปัสยะหนึ่งอย่างที่ที่เห็นเยอะ
อ๋อ รวมถึงการไว้หนวดไว้เคราด้วยหรือเปล่าอาจารย์
ใช่ใช่คือรวมรวมรวมไปหมดนะฮะก็คือว่าเอ่อ
แล้วถ้าเราไม่อาบน้ำนี่แบบปรัชญาไหม
ก็เป็นตปัสยะ นะคือบางบางบางนิกายเนี่ย
อืม ใช่กับที่พระพุทธเจ้าเคยบัญญัติไว้ก่อนที่ท่านจะตรัสรู้หรือเปล่าว่ามีการที่ทรมานร่างกายตัวเองในส่วนส่วนนี้ไหม
นะประมาณประมาณอย่างนั้นนะประมาณลักษณะแบบนั้น
นั่นคือความเชื่อเดียวกันนั่นคือสิ่งเดียวกันในในเขาเรียกว่าปรัชญาเหมือนกันแล้วมีอะไรอีกครับท่าน
นั่นคือความเชื่อคล้ายๆกันนะ เอ่อหรือไม่ก็เราจะเห็นมีการถ่วงอวัยวะเพศด้วยของหนัก
อันนี้เคยเห็นเคยเห็น
นะเราเราเอาของหนักๆนี้มาถ่วงอวัยวะเพศของตนเองไว้
คือเอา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 เชือกมามาผูกไว้แล้วก็ถ่วงกับหิน
ใช่ลักษณะแบบนั้น
แล้วท่านผู้หญิงทำยังไงถ้าเกิดมันจะ
ถ้าผู้หญิงนี่ก็อาจจะมัด
เป็นไง
นะใช้เหมือนเข็มขัดหรืออะไรเนี่ยมัดหน่วงไว้
เอามันเข็มมันคล้ายๆกับเข็มเข็มขัดที่ที่ที่ทำให้เป็นเหมือนกับเป็นเหล็กคล้ายๆเหมือนกับ
นะลักษณะแบบนั้นหรือเอ่อ
กับเป้าเหล็ก
หรือไม่ก็หาวิธีการยังไงก็ได้ให้ให้ให้มันหน่วงอวัยวะเพศไว้
แรง แล้วถ้าเกิดเรากั้นปัสสาวะหรือกั้นกั้นปัสสาวะนานๆนี่ใช่ไหม
มันก็อาจจะใช่นะฮะแต่ว่าก็คืออันนี้มันก็อาจจะมีผลต่อร่างกาย
อ๋อแล้วแล้วก็แล้วแล้วแล้วก็เรียกว่าการปรับปัสสาวะนั้น
นะ
มีอะไรอีกคะท่านขอขอขอสัก
เอ่อยกแขน
ยกแขน
ยกแขนเดียวเนี่ย
แล้วถ้าเป็นยกขา
ยกขาด้วย
ด้วย
นะมียกแขนยกขา
คือทำยังไงก็ได้ให้ร่างกายมีมีความผิดปกติจากเดิมไป
ใช่ใช่เช่นยกแขน
ทุกส่วน
เอ่อยกแขนอยู่เฉยๆเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะ
ไม่อาบน้ำด้วยไหมท่านไม่อาบน้ำด้วยไหม
เอ่อไม่อาบน้ำก็เป็นตปัสยะอีกข้อหนึ่งนะคือจะมีจะมีจะมีกำหนดหลายอย่าง
อ๋อ แล้วที่เกี่ยวข้องกับอวัยวะเพศนี่มีตรงไหนบ้างที่ที่ที่จะต้องที่จะที่เราควรจะรู้มันเป็นเป็นความที่เราเชื่อ
เช่นเอ่อ หน่วงอวัยวะเพศเนี่ย นะเอาของหนักๆมาหน่วงอวัยวะเพศไว้ ลักษณะแบบนี้หรือไม่ก็เอาไม้หรืออะไรมาม้วนอวัยวะเพศนะม้วนแล้วก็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 
เอ่อ ม้วนใช่ไหมอ๋อม้วนเคยเห็นอันนี้เคยเห็น ทำเหมือนกล้วยพับหมุนหมุนหมุนเคยเห็นแล้วมีปีกปีกสองอัน
อ่าแล้วก็ให้ให้มันให้มันแน่นแล้วก็หนักไว้ นะเป็นเป็นการเป็นการเอ่อตปัสยะ
อ๋อ แล้วการที่เราจะจะชำระล้างอวัยวะเพศเนี่ยสมมติเราใช้มีเครื่องหอมต่างๆในการทำความสะอาดตรงนั้นใช่การนี้ใช่
อันอันนี้อันนี้คือการบูชา
อ๋อคือการบูชาใช่ไหม
อันนี้ส่วนนี้คือการบูชาเช่นเช่นการบำรุงรักษา
เรียกว่าปัสสาวะเหมือนกันไหม
เครื่อง นะ
เรียกว่า
ถ้าถ้าทำระยะเวลานานๆเป็นตปัสยะแต่ถ้าทำครั้งเดียวแล้วหยุดเนี่ยไม่ใช่ตปัสยะก็ทำติดต่อกันเป็นเดือนเดือนหลายๆเดือน
อ๋อ
นะทำทุกวันทุกวันทุกวันอย่างนี้ก็เป็นตปัสยะ
อ๋อ คือการ take care บำรุงอวัยวะเพศเป็นพิเศษ
ใช่ใช่เป็นตปัสยะอย่างหนึ่งหรือการสวดประคำการสวดประคำเนี่ยก็ต้องทำทุกวันคือเป็นตปัสยะแต่ถ้าทำวันเว้นวันวันเว้นวันหรือสามเดือนทำครั้งเดือนทำครั้งนี่ไม่ใช่ตปัสยะ
อ๋อ แต่ถ้าเกิดจัดระบบตัวเองสมมติเราจะเราจะสวดประคำทุกๆวันพฤหัสหรือวันอาทิตย์นี่ก็ถือว่าใช่
แต่ว่าต้องต้องพฤหัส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 แบบนี้ไม่หยุด
ต้องจัดระบบ เป็นระยะ ให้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 มันเกิดความเป็นนิจเกิดขึ้น
นะมันก็มันก็จะทำคือตปัสยะเนี่ยมันคือมันคือช่วงเวลาด้วยเอาช่วงเวลาเข้ามาเกี่ยว
อ๋อ นั่นก็คือเคล็ดลับดีๆของการทำปาปัสยะวันนี้ท่านมหาครูได้มาขยายให้ท่านผู้ชมฟังแล้วนะครับ